ทางเวียดนามชนะแล้วครับผมชนะอีกหนึ่งก้าวในเรื่องของการสร้างเทคโนโลยีของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โทรคมนาคมและวันนี้เรากำลังจะมาพูดถึงอุปกรณ์ของโทรคมนาคมโดยเฉพาะเรื่องของ microcell ของเวียดนามครับผมทางรัฐบาลครับผมได้ส่งบริษัทที่มีชื่อว่า VNPT เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความสำคัญซึ่งมีการรวบรวมวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของการสร้างและผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมตั้งแต่เขาเนี่ยได้ซื้อเจ้าตัวของ Alcatel มาแล้วมีการร่วมมือการพัฒนาเกิดขึ้นจากรากฐานเดิมและเทคโนโลยีเดิมเพื่อจะก้าวไปสู่การเป็นเจ้า เทคโนโลยี 5G 1 ใน 5 ของโลกครับผมซึ่งเป็นทางเลือกที่ 3 ที่ไม่อิงสหรัฐไม่อิงจีนแต่เป็นเวียดนามเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับประเทศของเขาเองและสร้างระบบความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศเวียดนามเองสำหรับอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าทาง VNPT นะครับสามารถที่จะสร้างเจ้าตัวของ microcell ได้ microcell ในที่นี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่รองรับสถานีย่อยมันเป็นสถานีย่อยในจุดอับสัญญาณสามารถที่กระจายรัศมีของเทคโนโลยี 4G และ Wi-Fi ได้ไปพร้อมๆกัน ในระยะทางถึง 300 เมตรความเร็วเท่าไหร่ความเร็วไม่ต่ำกว่า 300 เมกะบิตต่อวินาทีดังนั้นการให้บริการ 4G และการให้บริการ Wi-Fi ในพื้นที่อับที่ไม่สามารถรองรับ 4G และ 5G ได้เนี่ยจึงมีความสำคัญในการที่จะเอาไปขาย solution ต่างๆในต่างประเทศได้ แม้ว่าจะเป็น solution 4G ผมมั่นใจครับว่ายังสามารถที่จะขายได้ สิ่งสำคัญครับผมณขณะนี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยวางระบบโครงข่ายไปถึงระดับไหนแล้วตอนนี้เนี่ยเริ่มกระจายไปทั่วประเทศแล้วนะครับผมโดย VNPT ก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการดังกล่าวในการให้บริการ 5G เช่นเดียวกันผ่านอุปกรณ์ของตัวเองเราจะเห็นได้ว่าทางเวียดนามเนี่ยได้ สร้าง นวัตกรรมใหม่ผ่านปลายปีที่ผ่านมาก็คือ V Smart V ต่างๆ V มากมายเลยครับผมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ 5G แล้ววันนั้นเนี่ยผมเองก็ลงข่าวใน ADSL ครับถามว่าได้รับกระแสไหมได้รับกระแสดีมากเพราะเนื่องจากว่าอะไรเราได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของทางการผลิตอุปกรณ์แล้วก็ เฮ้ยเขาไม่ได้แบบว่าเป็นแค่ผู้ซื้อแต่เขาจะเป็นผู้ผลิตให้กับเราอีกด้วยเวียดนามกระโดดเข้าสู่ผู้ประกอบการธุรกิจ 5G ได้อย่างรวดเร็วและเกาะติดทันซะด้วยนี่คือความสำคัญครับผมของประเทศเวียดนาม